กบยางแคนดี้ปลาค้อกั้งครับผมนี่ครับ ดูไซส์ปลากับเหยื่อนะครับนี่ครับพอๆกันเลยครับ พามาออกหมายครับยามเย็นครับผมกับนี้ฮะ กบยางนะครับ ตัวเล็กๆนะฮะ ของน้าเน็กลัวนะครับน่าจะเป็น เม่นจิ๋วปลาขอกั้งนะฮะอันนี้ขนาด 1.8 เซนนะครับ 1.8 กรัมนะครับก็มาตามผลงานผมดูนะฮะจะเป็นหมายร่องรถเกี่ยวแบบนี้นะครับที่เขาเกี่ยวข้าวไปแล้วนะครับก็มันจะเป็นร่องแบบนี้ครับก็มีน้ำ ก็ตามผลงานดูครับข้างถนนเลยนะฮะนี่ฮะ โอเคลุยครับผม ช่องนี้ดูครับ มีตัวไหม น่ามีตัวนะฮะ <laughs> ข้างถนนแบบนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ มีคนตกเยอะแน่นอนนะฮะ แล้วแต่ว่าใครจะหมานแล้วครับทีนี้ มีตัวดันน้ำมาฮะ แต่ไม่กัดนะครับ มีดันน้ำมาครับ <laughs> กัดไม่โดนนะ มีคนตกบ่อยนะฮะมันก็เลยระแวงระแวงหน่อยนะครับ อันนี้ผมใช้เหยื่อเล็กเลยนะฮะ เรียบร้อยฮะนี่ครับ ดูไซส์ปลาฮะนี่ ตัวเล็กนิดเดียวนะครับ นี่ แต้มแรกมาแล้วครับนี่ครับกับกบย่างจิ๋วนะฮะนี่ฮะดูไซส์ปลากับเหยื่อนะครับนี่ครับพอๆกันเลยครับโอเคตัวนี้ปล่อยนะ ไป นะครับ ก่อนมืดครับผม ลองรถเกี่ยวนี่ดูครับเป็นยังไงนะ มีตัวฮะมีตัวฮึบ โดนมา นี่ฮะเรียบร้อยครับผม อย่าหลุดนะนี่ แคนดี้ปลาค้อกั้งครับผมมาแล้วครับแต้มที่2ครับผมโอเคสุดยอด กัดแล้วฮะ โดน มา แต้มที่3ครับ นี่ ตัวไม่ใหญ่นะกับกบยางแคนดี้ปลาค้อกั้งครับผมนี่ครับ โอเคสุดยอดครับวันนี้ หากันให้ควักเลยครับวันนี้กว่าจะได้แต่ละตัวครับโอเคครับอันนี้ปล่อยนะฮะ ปลดก่อนนะ มิดคอเลยนะฮะ โอเคปล่อยนะฮะไป เย้สุดยอดครับผม เดี๋ยวมาหยอดช่องนี้ดูครับก่อนกลับครับผมค่ำแล้วนะ มีตัวนะ เป็นเพราะว่าน้ำขุ่นครับ โอเคครับไป โอเคครับต้องกลับก่อนนะฮะวันนี้ค่ำแล้วนะครับ ก็ตามหาตัวยากมากเลยนะฮะแต่ก็พอมีตัวได้เล่นนะครับวันนี้ก็ได้3แต้มนะฮะก็นี่ครับ เป็นกบยางของน้าเน็กลัวนะฮะอันนี้น่าจะเป็นเม่นยางจิ๋วปลาค้อกั้งนะครับเนี่ย ก็ถ้ามีตัวไม่พลาดแน่นอนนะฮะ โอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องKONNOIIด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ของผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะโอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ